ครับกลับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผมนะครับ รอนซ่าเลสซิ่งนะครับ วันนี้เราเข้าป่ามาเจอ ของดีครับ โอ้โห ทำไงดีครับไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย เจอของแซ่บด้วย
หักหัก
โอ้ มิมลังไงเอาบ่ล่ะกล้าบ่ล่ะ
กล้าบ่ ใจบ่
พอใจ
ย่านหยัง
เอาดูล่ะ เดี๋ยวสิท้ายมึงนี่ละ อุ้ยไกลไกลก็
หาใหม่ก่อน
หาใหม่ไป หาก่อนเร็ว
หาใหม่เกาะหาใหม่เกาะ
โอ้โห
นี่ โอ้ย
เอา
มึงจะทิ้งหักง่ายเหรอ
เขามีแต่หนังกระติกเว้ยเห็นยังไม่ได้หรอก ไป เอามันมันมันบ่นี่บ่ นี่
หรือหรือสิวัดที่ให้เรียกว่า
บ่เอาไปเลยเอาไปเลยไปที่เดียวออกมัน
มันแม่น
เฮ้ยเออมันยางแค่นี้ก็ได้เนาะออกทางเก่าทาง
เดี๋ยว เดี๋ยวตรงนี้กัน
เออ ไป ครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้กำลังตี ลังมิ่มครับ <laughs> มาเบิ่งกันเด้อ เกียรติอีโมงเลาะห้วยน้องครับตอนนี้กำลังเป็นการตีลังมิ่ม <laughs> บทตอดว่าสันห้องอยู่ไกลๆกันนะตอนนี้
บ่ตอน โอ้เนี่ยมาเนี่ยมันมองบ่เห็น
เอาไปเอารถแห้งโตใหญ่สิไปสิหนีท่าน
อ๋อมันมองบ่เห็นอยู่ แต่ว่ามาถ่ายใกล้ๆอยู่มีก็ได้
อ่าไป
ผมว่าแล่นไปหาอ้ายดอก
นี่
ผมแล่นไปนี่ ไปนี่หรือไปนี่ดีกว่า
ไอ้จะไปได้ล่ะ
ไอ้ยืนอยู่นี่มันบ่ไปหาอ้ายดอก
เอาเลยเห็นอยู่เนี่ยตอนนี้เห็นแล้ว
เห็นว่า
เห็น
ไม่รู้มีกินเลย
เห็นยัง
มันขอกินหยังบ่ได้
โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ บ้าบ้ากู
ไม่จะหมดแรง
เอาตามมาอีก อย่าตัด
นี่นะเล่นมึง
วัดที่ดีกว่า
เอาเรื่อง
โอ้เหนื่อยมาก โอ้ หอบแบก
ดีนะมันติดนี่พอดีพี่วัน
โอ้มันต่อยผ่านมันบ่
อ่าเนี่ยมันตกตรงนี้
โอ้ โอ้ตาย โอ้หอบกิน
เดี๋ยวเจอกูแรงนี่
เดี๋ยวมาเอาขึ้นเอามาทีมั้ง
เด่นเนี่ย โอ้ยยังไม่เห็นยังเลยไม่หัวที่ไหม
ของแท้เลย
พอดีพี่วัน
ฮะ
เย็ดมาตีนนะ
เออ ครับ ครับสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้หลังมิมครับ แล่นหนีปลาหลับ โอ้ หอบแดกครับหอบแดก โอ้เป็นยังไงเลย โอ้ตายแล้ว
โอ้ยยังไม่ได้เกาะเลย
สิบเซียนยังหนีครับ ยังไม่ได้กอง
ไม่เกาะจริงเลยอ่ะ
สิบเซียน สิบเซียนยังหนีครับจังสิ
ไม่เห็นเลย
เล่นก้อนเลยโอ้โหสุดยอดเลย
ไม่เจอ
สุดยอดครับ เขาป้ามานี่ มีหนังกระติกเห็นยังไม่ได้ครับ
อยู่ทั้งสี่นี่ทั้งมันเข้าดิ มันใส่
<laughs> โอ้ ตายตายและที่ระทึกครับเมื่อกี้นี่ แลนปลาหลาบ
โอ้ยดีนะใส่ไอ้นี่พอดีเลยพี่วันไปซัก
นี่ครับคนตีครับ โอ้ เกือบแล้ว ดีนะติดผ่า ไว้ตัวท่านนี่นะเพื่อน โอ้บัตตัดบัตตัดมาท่าน มันต่อยอยู่ดิ รออยู่นี่แล้ว ออกทางเก่าวะนี่ ออกทางเก่าวะ เออ โอ้ หอบกินครับผม กลางป่าข้าวโพดครับ โอ้โหตุกเทือที่ขี่รถเนาะ มันนี่เฮา ยางครับยาง <laughs> โอ้ซ้ำนี่ละบ่ไหวแล้วเมื่อยแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคน โอเคครับขอบคุณครับ